คุณเคยไหม ที่สมองมีไอเดียเต็มไปหมด แต่พอจะเริ่มทำจริง กลับจับต้นชนปลายไม่ถูก อยากทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เปิดแท็บไว้ 12 หน้า วาดงานไป ฟังเสียงในหัวไป คิดคอนเทนต์ไป จนสุดท้ายไม่มีอะไรเสร็จจริงสักอย่าง ถ้าวันนี้ คุณรู้สึกว่าหัวฟุ้ง ขอให้รู้ไว้ก่อนเลยว่า นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัย ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีสมาธิ แต่เป็นเพราะความคิดสร้างสรรค์ของคุณกำลังอัดแน่นมากเกินไป โดยยังไม่มีที่ให้มันได้ไหลออก วันนี้ Soft Power Space อยากให้คุณลองฟังเสียงนี้ เราจะไม่เร่งให้คุณนิ่ง แต่เราจะสร้างพื้นที่ว่างให้ความคิดที่วุ่นวายได้หายใจ พร้อมไหมคะ หลับตาช้าๆ สักครู่ หายใจเข้า ลึกและช้า หายใจออก เบาๆ เหมือนปล่อยความคิดที่กำลังอัดแน่นให้ไหลออกไป ให้คุณลองจินตนาการว่า ในหัวของคุณคือห้องที่เต็มไปด้วยกระดาษโน้ต แต่ละแผ่นคือหนึ่งในไอเดียที่ดีมากๆ แต่พอกระดาษมันเยอะเกินไป เรามองไม่เห็นพื้นที่ห้องเลย เดินเหยียบก็เสียงดังไปหมด จนสุดท้ายเราไม่รู้จะเริ่มหยิบแผ่นไหนก่อน เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทิ้งไอเดียเหล่านั้น แค่หยิบขึ้นมาทีละแผ่น แล้ววางไว้ตรงหน้า เพื่อให้สมองมีพื้นที่ทำงานกับสิ่งเดียว ตอนนี้ลองถามตัวเองในใจ สิ่งไหนในหัวฉันที่อยากจะเริ่มจริงๆวันนี้ แค่หนึ่งอย่างพอ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องดีที่สุด แค่ให้มันได้ออกจากหัวมาสู่มือ หายใจอีกครั้ง และพูดในใจเบาๆว่า ฉันเลือกสิ่งนี้ก่อน ที่เหลือฉันจะกลับมาหาใหม่เมื่อใจฉันพร้อม นี่คือการสร้างพื้นที่เงียบ ให้ความคิดสร้างสรรค์ได้ทำงาน เพราะความคิดดีๆ มักไม่เกิดในเสียงดัง แต่มาในจังหวะที่ใจเรานิ่งพอจะฟัง ตอนนี้ถ้าคุณกำลังถือสเก็ตบุ๊ก เมาส์ แท็บเล็ต หรือคีย์บอร์ดอยู่ ขอให้คุณลงมือทำ แค่ 5 นาทีกับสิ่งเดียว ไม่ต้องรีบทำให้เสร็จ แค่อยู่กับมันแบบเต็มใจ หายใจ แล้วทำ หายใจ แล้วเขียน หายใจ แล้วปล่อยให้ความคิดไหลผ่านมือ หากมีเสียงในหัวว่า เราต้องทำให้ดีกว่านี้ ให้คุณตอบกลับมันในใจว่า วันนี้ฉันแค่ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นอย่างใจเย็น ไม่มีใครโฟกัสได้ทั้งวัน แต่คุณสามารถโฟกัสให้ลึกกับเวลาสั้นๆ แล้วพลังงานจะขยายเอง ก่อนจบเสียงนี้ ขอให้คุณพูดกับตัวเองอีกครั้ง ฉันไม่จำเป็นต้องจัดการกับทุกความคิดวันนี้ ฉันแค่ต้องอยู่กับความคิดเดียว ด้วยหัวใจ แค่นั้นก็พอ ขอบคุณที่ยังอยู่กับเสียงนี้จนถึงตอนจบ ถ้าเสียงนี้ช่วยให้คุณสงบขึ้นแม้เพียงนิดเดียว อย่าลืมกดติดตามช่อง Soft Power Space เพื่อให้ทุกวันที่คุณต้องการโฟกัส มีเสียงข้างใจแบบนี้อยู่เสมอ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ขอให้คุณมีวันที่หัวโล่งขึ้น และใจนิ่งขึ้นเสมอ